มาถึงเรื่องเบอร์โทรศัพท์กับมิจฉาชีพนะครับหนึ่งในวิธีการที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย
อืม
ๆ ท่านรวมไปถึงเราสองคนน่าจะเคยใช้นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ครับ
Whoscall นะครับ
อา
ซึ่งจะคอยโชว์นะครับว่าใครโทรเข้ามา ถ้าเบอร์นั้นเนี่ยเคยถูกรายงานแล้ว
ใช่ อืม
ว่าเป็นมิจฉาชีพมันก็จะปรากฏทันทีให้เราเห็นนะเป็นการป้องกัน
ครับ อา
แล้ววันนี้นะครับเป็นความร่วมมือเกิดขึ้นนะครับเป็นความร่วมมือจากแอปพลิเคชันระบุหมายเลขโทรศัพท์อย่าง Whoscall นะครับร่วมกับภาคเอกชนจัดแคมเปญสมุดหน้าโจรนะครับเพื่อที่จะโชว์เบอร์มิจฉาชีพซึ่งเขารวบรวมไว้หนึ่งล้านห้าแสนหมายเลขนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้เป็นข้อมูลในการป้องกันการถูกหลอกลวงจากการโทรศัพท์ครับโดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของคุณมนประภารัตนกนกพรหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทโกโกลุกประเทศไทยจำกัดผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน Whoscall นะครับบอกว่า Whoscall เนี่ยได้ร่วมกับ วี เอ็ม แอล Thailand นะสร้างการรับรู้เตือนภัยไปยังผู้บริโภคผ่านแคมเปญของเขานะครับก็คือสมุดหน้าโจรนะครับหรือที่เรียกว่า Scammer Page นะจัดเป็นระบบฐานข้อมูลรวบรวมเบอร์มิจฉาชีพมากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนหมายเลขเอาไว้นะครับในรูปแบบที่เราคุ้นเคยก็คือรูปแบบสมุดหน้าเหลืองแล้วสมุดหน้าเหลืองเนี่ยเป็นดิจิทัลนะสามารถดาวน์โหลดได้ภายในแอปพลิเคชัน
ครับ
Whoscall นี่แหละเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยป้องกันการถูกหลอกลวงโดยมิจฉาชีพผ่านทางระบบออนไลน์นะครับเขามีการรวบรวมสถิติมาด้วยนะครับเขาบอกว่าจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างเดือนมีนาคม หกห้า นะครับถึงกรกฎาคม หกเจ็ด นะเกิดคดีอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยหกแสนกว่าคดีมีมูลค่าความเสียหายเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท คดีออนไลน์มีการแจ้งความมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการหลอกลวงซื้อสินค้าหรือบริการหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหลอกให้กู้เงินหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์และการข่มขู่ทางโทรศัพท์นะครับซึ่งอพอแยกกลุ่มเพศนะครับผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มเพศหญิงนะครับประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งตามช่วงอายุเนี่ยพบว่ากลุ่มอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเอ็ด ปีอันนี้ได้รับความเสียหายสูงสุดอันนี้น่าแปลกนะเพราะว่าส่วนใหญ่คิดว่าเป็นผู้สูงอายุนะอันนี้
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเอ็ดปีได้รับความเสียหายสูงสุดหรือแม้กระทั่งกลุ่มวัยรุ่นและนักศึกษารวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุที่มีเงินเก็บหรือบำนาญมีความเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพเพราะไม่มีความชำนาญในการใช้เทคโนโลยีครับ
เออ
เออเวลาที่เขาหลอกนอกจาก เอ ไอ ที่ High Technology และแล้วก็บวกกับ Data ที่มันแม่นยำแบบถูกต้องมากยิ่งขึ้นอ่ะโอกาสที่จะเชื่อเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นเราควรจะต้องมีเหมือนเอ่อเครื่องมือที่ช่วยป้องกันเนอะให้เราดูได้ก่อนว่านี่คือแบบมิจฉาชีพ เราจะได้แบบตัดสายไม่ต้องคุยกับเขาไปตั้งแต่ต้นค่ะ ก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ไม่ไม่มีโอกาสเสี่ยง หนึ่งล้านห้าแสนเบอร์เนี้ยมันเป็นปริมาณที่ไซส์ ใหญ่ขนาดนี้เนาะยังไงเราก็จำไม่หมด แล้วก็มันก็มีแนวโน้มที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่ามิจฉาชีพอะค่ะเขาเอ่อเปลี่ยนเบอร์ตลอดเวลาเนาะแล้วมีการแบบเหมือนใช้ เบอร์ใหม่ๆโทรเข้ามาหาเราเรื่อยๆ ดังนั้นแล้วก็คือควรจะต้องมี รู้ไว้แล้วก็ต้องอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆด้วยเช่นกันค่ะ